ผู้ชายเนี่ยนะเวลาจะเข้าไปจีบผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยเขาจะมองอยู่2อย่าง ซึ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่า first impression ก็คือความประทับใจแรกพบ ถ้าหากว่าคุณมี2สิ่งนี้มาก นั่นแปลว่าคุณมีความน่าดึงดูดมาก และมันช่วยเพิ่มโอกาสทำให้คนที่เขามองเห็นคุณเนี่ยเขาอยากจะเข้าหาคุณมากขึ้น อาจจะเข้ามาแบบเพื่อนแบบคนรู้จักแบบอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วมันแปลว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ซึ่งสิ่งนั้นคืออะไรโอเคเรามาดูกันสิ่งแรกครับที่ผู้ชายจะมองก่อนที่จะเข้าไปหาผู้หญิง นั่นก็คือรูปลักษณ์ครับหรือแปลเป็นคำง่ายๆบ้านๆคุยกันรูปร่างหน้าตา ที่ผมไม่ได้ใช้คำว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเพราะว่าคำว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งเนื้อแต่งตัว ผมเลยใช้คำว่ารูปลักษณ์รูปลักษณ์นี่มันคือสิ่งที่ตาเราเห็น เพราะนั้นเนี่ยต่อให้รูปร่างหน้าตาคุณจะปานกลาง แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเอง คุณแต่งตัวดี คุณรู้สไตล์ของตัวคุณเอง คุณเป็นคนแต่งหน้าทำผมสวยเหมาะกับสไตล์ของคุณ นั่นแปลว่าคุณก็สามารถดึงดูดผู้ชายได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้คำว่ารูปลักษณ์ และทำไมรูปลักษณ์มันถึงสำคัญกับผู้ชายนัก จริงๆแล้วผู้ชายแตกต่างจากผู้หญิงครับ ผู้ชายจะให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกมากๆส่วนผู้หญิงเนี่ยคุณลองสังเกตดูสิว่าหลายๆคนเพื่อนๆคุณเนี่ยอันดับหนึ่งอ่ะไม่ได้มาในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะมาในเรื่องของผู้ชายคนนี้สามารถดูแลเอาใจใส่เราได้หรือเปล่า ต่อให้หน้าตาหล่อมาก แต่ว่าไม่สามารถดูแลเอาใจใส่ได้เลย วันๆขี้เกียจนอนอยู่บ้านอย่างเดียว ผู้หญิงไม่เอา แต่พอเป็นผู้ชายเนี่ยเวลาผู้ชายมองผู้หญิง เขาไม่ค่อยสนใจว่าผู้หญิงจะต้องโอ้โหร่ำรวยสามารถดูแลเลี้ยงลูกเขาจนเติบใหญ่ได้ ไม่เขาไม่มองขนาดนั้น เขามองว่านี่คือหน้าที่ของเขา เขาจะมองถึงรูปลักษณ์ของผู้หญิง ซึ่งจริงๆแล้วมันมาจากสัญชาตญาณครับที่ผู้ชายเนี่ยลึกๆแล้วเขามองว่าผู้หญิงที่รูปร่างดีผิวพรรณดีหน้าตาดี อันเนี้ยคือบ่งบอกถึงความเป็นแม่พันธุ์ที่ดี ซึ่งทำไมความว่าแม่พันธุ์ที่ดีถึงสำคัญ ก็เพราะว่ามันคือความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์เขา จริงๆแล้วเราขับเคลื่อนด้วยความอยู่รอดครับ ผู้หญิงทำไมถึงชอบผู้ชายที่สามารถดูแลเขาได้ปกป้องเขาได้ ก็เพราะว่าความอยู่รอด การที่เขาหาพ่อที่สามารถดูแลลูกได้ นั่นแปลว่าเขากับลูกจะอยู่รอด เราทุกคนลึกๆแล้วถูกขับเคลื่อนด้วยความอยากอยู่รอดครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดออกทะเลนะ ไม่ได้พูดเวอร์เกินจริง จริงๆแล้วถ้าหากว่าคุณอยากรู้เรื่องนี้แบบลงลึกมากขึ้นเนี่ยคุณลองไปศึกษาพวกงานค้นคว้างานวิจัยของชาดาวินดูเขาจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมด และนี่ครับก็คือข้อ 1 รูปลักษณ์ที่สามารถทำให้คุณเป็นคนน่าดึงดูดได้ เวลาที่ผู้ชายมองหาคุณ แต่สิ่งนี้มันเป็นเพียงตะขอที่เกี่ยวให้คนเนี่ยเขามาชอบคุณ แต่สิ่งที่จะทำให้คนอยู่กับคุณได้แบบยืนยาว และรักคุณจริง ๆ นั่นคือความ unique ของคุณ ความ unique คืออะไร ความ unique คือความเป็นเหมือน rare item เป็นของหายากอะสิ่งนั้นมันต้องมาจากอะไรรู้ไหมต้องมาจากการที่ คุณเป็นตัวของตัวเอง ก็คือมาที่ข้อ 2 ครับ ก็คือตัวตนของคุณครับ ผู้ชายจะรู้สึกดึงดูดกับตัวตนของคุณ คุณเคยเห็นบางคนไหมที่ไม่รู้สึกว่ารูปลักษณ์ถูกสเปคสักเท่าไหร่แต่พอดูไปดูมาลองได้สัมผัสการพูดการจาวิธีคิดของเขาการวางตัวของเขาแล้วกลับรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้นี่แบบโคตรน่านับถือเลยวะโคตรอยากรู้จักคนคนนี้เลยวะเราจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง มาจากสิ่งเดียวเลยครับ คือตัวตนของคุณ คุณต้องรู้จักการวางตัวให้เป็น ต้องเรียนรู้เรื่องเสน่ห์ภายใน ซึ่งแน่นอนว่าผมสอนไปมากมายแล้วในคลิปที่ผ่านๆมา สามารถไปย้อนดูกันได้ หรือถ้าหากว่าใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องนี้แบบลงลึกก็สามารถปรึกษากับผมแบบส่วนตัว หรือว่าลงเรียนคอร์สออนไลน์ก็ได้ ถ้าหากว่าใครสนใจก็แอดมาที่ LINE @Chong Charis หรือคลิกลิงก์ข้างใต้นี้ได้ครับ ก็สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มีคุณเท่านั้นที่มีความเป็นตัวของตัวเองซึ่งคุณต้องฝึกให้ทริคง่ายๆเลยนะ เวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนและเพื่อนรักคุณแบบไหนคุณปฏิบัติแบบนั้นกับคนที่เขาเข้ามาหาคุณ นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์ของการเป็นตัวเอง ถ้าหากว่าคุณมี2สิ่งนี้ผมการันตีได้เลยว่าผู้ชายจะวิ่งเข้ามาหาคุณมากขึ้นแน่นอนครับ ผม Chong Charis ครับ